อ่ะพูดในฐานะจากใจ ประชาชนคนหนึ่งเหมือนกัน ที่เกือบโดนพรรคนี้ต้มอ่ะพรรคเนี้ย ผมถูกโดนต้มนะผมบอกตรงนะผมทีแรกก็มั่นใจว่าเอ้ยพรรคนี้มันคงจะเป็นพรรคการเมืองที่คนรุ่นใหม่ คิดใหม่ทำใหม่ความสร้างสรรค์ดีๆมีอะไรที่น่าสนใจอยู่ ก็ถึงบอกเราหลายคลิปแล้ว แหมเริ่มต้นมาอย่างสวยเลยค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบบาทภายในเก้าสิบวันถ้าผมเป็นรัฐบาลนะ โอ้ โห น่าสนใจเว้ยเฮ้ยมันมาแน่เว้ย สี่ร้อยห้าสิบมันทำได้แน่ทำได้แน่ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำได้จริง โอ้โหโฆษณาแบบแม่เหลือเชื่อจริงสุดยอด <laughs> เนี่ยไอ้พรรคไอ้ แต่ก่อนเป็นก้าวไกลก้าวหน้าแล้วก็เป็นพรรคประชาชนตอนนี้เป็นส้มกระเทยไปแล้วผมตั้งชื่อให้เขานะนี่นะ นโยบายแรกที่ผมชอบเลยสี่ร้อยห้าสิบบาทภายในเก้าสิบวันเฮ้ยเออเว้ยเราคนทำงานเว้ยจะได้มีเงิน ขึ้นแล้วเออโอเคอยู่นะถ้ามันทำได้จริงมันคงจะแจ๋วสุดๆอ่ะ ก็สรุปก็คือ โกหกเพราะมันทำไม่ได้ เพราะว่าทุกคนก็รู้กันอยู่ทำไมทำไม่ได้ไม่ใช่รัฐบาลมาถึงปุ๊บประกาศขึ้นได้เลยนะไม่ใช่ พวกข้าราชการประจำน่ะไม่ยอมขัดแข้งขัดขาขัดหน้าขัดหลังขัด โอ้โห ขัดไส้ขัดพุงขัดอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง มันทำทุกอย่างไม่ยอมอ่ะมันคือขัดซ้ายขัดขวาขัดหน้าพวกนายจ้างพวกนายทุนแต่มันไม่ใช่นายจ้างตัวจริงหรอกมันเป็นนายทุนนายจ้างตัวจริงมันไม่มีหรอกครับผมเป็นนายทุนมากกว่าไอ้พวกที่มาเป็นในบอร์ดไอ้ ประกันสังคมบอร์ดไอ้กรมแรงงานเนี่ยก็จะเป็นพวกนายทุนมากกว่านะ แม้แต่อีภาคอีส้มเข้าไปยังบอกว่าเป็นในอะไรนะบอร์ดประกันสังคมอย่างงู้นอย่างงี้ยังทำอย่างงู้นยังไม่มีปัญญาทำได้เลยบกกรมแรงงานน่ะยังไม่มีปัญญาทำได้เลยอย่างคือก็คือสรุปแล้วประเด็นแรกก็คือเขาโกหกจกตาประชาชนคือว่าเขาพูดมาได้แต่เขาไม่มีสิทธิ์ทำได้โอเค คือค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบบาทภายในเก้าสิบวันเขาทำไม่ได้อยู่แล้วอันดับแรกนะปั๊บ ข้อสอง เงินคนแก่ สามพัน บาทนี่ผมจำได้นโยบายขึ้นใจเลยนะโอ้โหจะได้ทุกคน เข้าไปปุ๊บทำงานปั๊บ ได้ทันทีเลยเงินคนแก่ สามพัน บาททุกคน นี่ผมก็ยังคิดอยู่นะที่อันนี้ผมผมชั่งใจนะว่าไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นคนมีความคิดผมรู้อยู่แล้ว ผมทำงานส่งประกันสังคม ผมส่งทุกเดือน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 ไปเนี่ยผมคำนวณแล้วผมเกษียณผมก็จะได้ประมาณ สามพัน กว่าบาทไม่เกิน สี่พัน แค่นี้ แล้วพวกคุณ ไม่ได้ทำอะไรแล้วคุณได้รอรับเงินสามพันเป็นไปไม่ได้ บอกพันหนึ่งยังยากเลยยังคิดอยู่อันนี้ผมไม่เชื่ออยู่แล้วครับผมแต่คนเฒ่าคนแก่ที่บ้านเชื่อนะ พอพอว่าหลานตัวเล็กอ่ะไปบอกกันเยอะแยะ โอ้ยเชื่อได้เลยพรรคนี้เขาดีเขาเป็นเด็กวัยรุ่นเขาทำได้แน่นอนนะ แง่แง่ว่าไป <laughs> ก็คือนโยบายสองคุณก็โกหกอยู่แล้ว เอพอพอเข้าใจแล้วว่าอ๋อแปลว่าคุณหาเสียงเฉย เพื่อหาเสียงแต่คุณไม่ได้ทำไม่มีสิทธิ์ทำได้อยู่แล้ว เฮ้ย นโยบายหลักของเขาก็คือ ยกเลิกมหนึ่งสอง ไม่ให้มีมหนึ่งสอง อันนี้ผมไม่เห็นด้วยเพราะว่า มหนึ่งสองเป็นอ่ากฎหมายของเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไม่ได้เกี่ยวกับเราอ่ะ คือไปยกเลิกอะไรของท่านล่ะ ก็ท่านเป็น เอ่อคือ ป้องกันตัวของท่านมากกว่าครับผม แต่ผมไม่เห็นด้วยที่อย่างคุณที่พวกคุณคิดอ่ะ อย่าเอาลงมาเล่นการเมืองถูกต้องอันนี้ผมผมผมบอกตรงผมคนรักประชาธิปไตยนะผมก็พูดตรงๆแบบคุณนั่นแหละ ผมก็มีใจคิดเดียวกันน่ะ ผมก็อยากแยกแยะสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากการเมืองไปให้สิ้นเลยเหมือนกันผมก็อยากให้แต่ไม่เกี่ยวกับมหนึ่งสองนะ คือกล่าวกล่าวโทษให้ร้ายพระมหากษัตริย์เนี่ยอันนี้ผมไม่เห็นด้วยใครใครกล่าวโทษให้ร้ายพระมหากษัตริย์นี่ก็คือสมควรรับ รับผลกรรม ไปก็คือหมายความว่าคุณไป ว่าคนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้นน่ะเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวในการที่หมายความว่าเออเขาก็ฟ้องร้องคุณได้อะไรคุณได้เนี่ยอันนี้ผมไม่เถียงหรอกอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับท่าน แต่ผมบอกตรงผมคนไทย ในฐานะผมรักตระกูลชินวัตรรักทักษิณผมพูดแบบกี่ครั้งกี่หนพูดแบบนี้ ก็อยากให้พระมหากษัตริย์ สถาบันมหากษัตริย์เนี่ยไม่ยุ่งเกี่ยว โดยมีคำว่า รัฐธรรมนูญที่ว่าจะสร้างใหม่เนี่ย ไม่มีคำว่ามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันนี้ผมไม่ต้องการผมไม่อยากให้มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะ คือ การเมืองก็คือเล่นการเมืองกันเองก็คือ ตั้งกติกาอะไรขึ้นมาเล่นเมืองกันเองว่าไม่ต้องเกี่ยวกับมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์ไม่ต้องไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องไปถวายอะไรแล้วทุกอย่างไม่ต้องไปถวายอะไรเลยนี่นี่นั่นแล้วหมายความว่าไม่ไม่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ละคือพระมหากษัตริย์ให้อยู่เหนือเหนือหัวพวกเราไป ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวไม่ต้องเอาการเมืองไปยุ่งเกี่ยว รบกวนเบื้องบนท่าน ไม่เกี่ยวกัน ก็คือให้ท่านอยู่ของท่านไปเป็นส่วนของท่านไป การเมืองก็เป็นส่วนของการเมืองไปการเมืองนี่คือมามาตัดสินกันด้วยการเมืองระบบการเมืองเงี้ยผมเห็นด้วยอันนี้เรื่องจริง ผมก็คิดเหมือนท่านนั่นแหละผมก็อายุก็ประมาณนี้แล้วผมก็เข้าเข้าใจว่ายังไงก็คือ มีรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย โดยไม่มีคำลงท้ายว่ามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่แล้วผมก็ไม่ต้องการก็ต้องการแบบนั้นคือผมไม่ต้องการให้พระมหากษัตริย์มายุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยการเมืองไทยเนี่ย นี่พูดตรงนะ ก็คือให้แยกกันออกไปเลยไม่ต้อง พวกคุณก็มาอยู่ในฐานะนักการเมืองเนี่ยตั้งอะไรองค์กรอะไรพวกคุณขึ้นมาหมายความว่าเอ้าไว้ใจคนนั้นคนนี้อ่ะ คุณก็มาถามประชาชนว่าเออเนี่ยอันเนี้ยเข้าไปเนี่ยมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องไหมเอาให้มีเกี่ยวกับประชาชนยึดโยงกับประชาชนอย่างเดียวนี่ก็ถูกต้องเนี่ยอย่างที่ว่าคุณจะแก้รัฐธรรมนูญแล้วมีสสรเนี่ยที่จริงมันประชาชนต้องเป็นคนเลือกขึ้นมา แต่ ดูดิก็มีอะไรนะ ศาลอะไรเนี่ยก็ไม่ให้ยุ่งวุ่นวายให้ประชาชน ทำไม่ได้แล้วจะมีประชาธิปไตยเพื่อประชาชนทำไมอะ ประชาธิปไตยประเทศไทยนี้เพื่ออะไรผมก็ยังไม่เข้าใจเลยเออ แค่นั้นเอง งงว่างงนะไม่ใช่ว่าไม่งง งง งงกับอะ งงกับประเทศไทยว่าเอ้ยทำไมมันองค์กรอิสระที่มันมาก้าวก่ายการเมืองนี่มันมากเกินไป เดี๋ยวก็ได้ยินแล้วยุบพรรคนั้นมั่ง ยุบคนนี้มั่ง และที่ตอนนี้สำคัญสุดเลย แหม พูดเต็มปากเลย นายกรัฐมนตรี ผิดจริยธรรมอันร้ายแรงมากๆนะครับผมโอ้โห เอาละ ก็ลองดูแต่ผมบอกตรงเนี่ยตอนนี้พี่อ่าอ่าคุณอนุทินเป็นนายกก็ ก็ผิดจริยธรรมอันร้ายแรง ไม่น้อยกว่าใครเยอะด้วย นี่พูดตรงๆนะ ถ้าเกิดคดีหัวสวเนี่ย มันกระจ่างชัดอ่ะเพราะว่าคนเขาส่งหลักฐานไปให้เยอะแยะไอ้กก ให้กกตกกตให้คนนู้นคนนี้กันเยอะแยะ อ๋อเขารู้แล้วกกตเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์เขาเลยคิดว่าอ๋อก็เลยมีการ อะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยอุบิเหตุดึงซ้ายดึงขวาดึงหน้าดึงหลังเงี้ยครับอันนี้ก็ยังให้ความเป็นธรรมท่านอยู่นะอย่าเพิ่งไปคิดขนาดนั้น แต่ตอนนี้คดีไปถึงไหนแล้วก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆเราประชาชนคนไทยด้วยกันนะติดตามไปเรื่อยๆครับผมนะเออนั่นแหละ พูดฟัง อ่ะตอนนี้ก็มาวกเข้า วกเข้าไอ้ ไอ้ที่ว่า บอกว่า ต้มประชาชนประชนสุดต้มอะไรไหมไม่ใช่หรอกครับ พรรคนี้มันเล่นการเมืองตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามาแล้วครับผม มันดึงการเมืองเข้ามาใช้วาทกรรมอย่างงู้นวาทกรรมแบบนี้ ทำลายฝ่ายตรงข้ามอย่างนั้นทำลายฝ่ายตรงข้ามอย่างนี้ผมสังเกตดูหลายครั้งแล้วว่าเด็กรุ่นนี้ไม่มี ไม่มีสมองในการบริหารประเทศ เพราะผมไม่ดูว่ามันบริหารประเทศตรงไหนเลยเข้ามาแล้วมันจะคิดว่าเออจะสร้างทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ปากท้องประชาชนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้งั้นไม่มีครับผม มันมีแต่คัดค้านคัดค้านเขารู้ว่าเขาเป็นฝ่ายค้านแต่คัดค้านในสิ่งที่ควรไม่ค้านไม่สมควรค้านครับผมนะ แล้วก็ไม่มีความจริงใจผมดูแล้วเข้ามาก็พูดแบบว่าเหมือนเอาหล่อไว้ก่อนอ่ะเอาหล่อไว้เหมือนพรรคประชาธิปัตย์สาขาสองอ่ะก็อันเดียวกันนะครับผมนั่นแหละอีกไม่นานก็ล่มสลายผมเชื่อเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีไม่ดีมีเรือเลือกตั้งที่เชียงรายนะคะแนนไม่ได้สักคะแนนคอยดูแล้วกัน เชื่อผม ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ก็ขอให้ดู <laughs>